2เหรียญ800 บาท เรื่องจริงหรือว่าทำคอนเทนต์เดี๋ยวคลิปนี้มาดูเหรียญที่มีการส่งมาขายจริงๆนะครับ ก็เพจผมเป็นเพจที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญที่รับซื้อก็จะต้องมีความพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ เหรียญปกติทั่วไปคงไม่มีใครมาประกาศรับซื้อแน่นอนนะครับ เหรียญที่รับซื้อจะต้องมีความพิเศษนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูความพิเศษนะครับของเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ จากจังหวัด นครราชสีมานะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ อันนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ก็ คลิปสั้นทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับ ใครที่ ถ้าเกิดว่ารับชมคลิปสั้นนะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ดูยังไม่จบนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปยาวต่อได้นะครับ ทางหน้าเพจนะครับ ก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ก็ระบบจะแจ้งให้ทำคลิปสั้นก่อนนะครับ ผมก็จะเผยแพร่คลิปสั้นออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีคลิปยาวตามมานะครับ นี่นะครับ ส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรีบแกะให้ดูก่อนนะครับ อ๋อ มีเหรียญอื่นส่งมาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ที่ตกลงกัน <coughs> มี2เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญแรกที่ส่งมานะครับ อ๋อ เหรียญนี้เป็นเหรียญเหมือนกับปั๊มเคลื่อนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ส่งมาให้ตรวจสอบนะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยแจ้งไปนะครับ เหรียญที่รับซื้อจริงๆอ่ะมี2เหรียญนะครับ เหรียญ1 บาทปี 42 อันนี้นะครับที่คุยกัน <coughs> ที่มีการตกลงซื้อขายกันนะครับ คือเหรียญ1 บาท1เหรียญแล้วก็ เหรียญ5 บาทอีก1เหรียญนะครับ2เหรียญนี้ ตกลงซื้อขายกันในราคา800 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษนะครับ เหรียญนี้ก็คือส่งมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูจดหมายก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ในจดหมายมีแต่เลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับ เหรียญ5 บาท เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับ อันนี้เป็นบล็อกหมุนเวียนนะครับ เป็นไม่ใช่บล็อกหายากนะครับ เพราะว่ามีเส้นกระเบื้องตรงนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ รับซื้อนะครับ300 ถึง 400 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ ไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน400 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆ เป็นบล็อกหายากนะครับ ก็500 บาทขึ้นไปนะครับ <coughs> อันนี้1เหรียญนะครับ แล้วก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ นี่เป็นเหรียญ1 บาท <coughs> ปีพ.ศ. 2542 นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเพราะว่าเป็นปี 42 นะครับ แต่ว่าผมรับซื้อเพราะว่า มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลายๆท่านดูออกนะครับ นี่ <coughs> เหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับปกติเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับจะเป็นพระเศียรกลับนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบปกติก่อนนะครับปี42เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ หมุน เห็นไหมครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่เหรียญปกตินะครับ พระเศียรกลับนะครับแล้วก็ <coughs> เหรียญที่มีการส่งมาขายนะครับก็คือเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ <coughs> เหรียญนี้มีร่องรอยเล็กน้อยนะครับปกติถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงนะครับแล้วก็สภาพแบบไม่ได้ชำรุดไม่บิ่นไม่อะไรอ่ะผมจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500นะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ เหมือนกับ เป็นรอยชำรุดนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าเกิดว่าสภาพสวยก็ได้ราคานะครับถ้าเกิดว่าสภาพ บิ่นดำชำรุดสึกอะไรแบบนี้ก็ประเมินราคาตามสภาพเหรียญนะครับอันนี้ก็คือแนะนำเบื้องต้นนะครับส่วนใครที่ อยากจะขายก็ส่งมาได้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่า เอ้ยราคามัน ยังไม่ได้นะครับก็เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยส่งมาขายก็ได้นะครับนี่นะครับก็ <coughs> ถือว่าเป็นเหรียญที่ ผิดพลาดนะครับแล้วก็ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะส่งเหรียญ10 บาทเอ้ยเหรียญ1บาท <coughs> ปีพ.ศ. 2542 มาขายนะครับถ้าเป็นปี 42 แล้วเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับแบบนี้คือปกตินะครับปี 42 แบบนี้คือเหรียญปกตินะครับแบบที่รับซื้อคือเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับต้องเป็นเหรียญ พระเศียรตรงนะครับถึงจะรับซื้อนี่นะครับก็ส่งมาให้ดู3เหรียญนะครับ <coughs> แต่ว่าที่ตกลงซื้อขายกัน2เหรียญนะครับคือเหรียญ5บาทปี46แล้วก็เหรียญ1บาทพระเศียรตรงปี42นะครับเหรียญ2เหรียญเนี่ย800นะครับ6บาทเปลี่ยนเป็นเงินได้800บาทนะครับใครที่เชื่อก็ลองสังเกตดูนะครับใครที่ไม่เชื่อ ที่คิดว่ามาทำคลิปหลอกก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้เสียหายผมไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรนะครับที่ท่านไม่เชื่อนะครับแต่ว่าใครที่เชื่อแล้วค้นหา ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านเองนะครับคือประโยชน์คือท่านได้ความรู้ท่านไปค้นหาถ้าท่านเจอจะเก็บสะสมก็ได้หรือจะขายก็ได้นะครับคือผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องส่งมาขายผมไปขายที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าได้ราคาที่สูงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับก็มาทำคลิปให้ความรู้แล้วก็รับซื้อนะครับซื้อได้ก็ซื้อ <laughs> ซื้อไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะครับนี่นะครับก็เป็น2เหรียญนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่ส่งมาด้วยนะครับ <coughs> เป็นเหรียญ1 บาทเหมือนกันนะครับแต่ว่า เหรียญ1 บาทเหรียญเนี้ย ลักษณะของเหรียญก็คืออาจจะมีการปั๊มเคลื่อนแหละนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ยังไม่ได้รับนะครับอันเนี้ยคือเคลื่อนแต่ว่าเคลื่อนประมาณ 2-3% นะครับผมไม่ได้รับซื้อเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างเหรียญที่ผมรับซื้อให้ดูนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ เนี่ยเหรียญเนี้ยที่ผมรับซื้อนะครับเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> ลักษณะจะแตกต่างกันนะครับคือเหรียญเนี่ย ก็ ถ้าเกิดว่าชอบก็เก็บสะสมก็ได้นะครับแต่ว่าลักษณะของการเคลื่อนน้อยๆแบบเนี้ยคือผมยังไม่ได้รับนะครับเนี่ยก็คือมันก็เคลื่อนแหละนะครับแต่ว่าเล็กน้อยเกินไปนะครับเห็นไหมครับอันนี้ จะติดขอบน้อยกว่าอันนี้จะติดขอบเยอะกว่านะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมรับซื้อนี่เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณเนี้ยคือรับซื้อนะครับเนี่ยเคลื่อนเยอะๆแบบนี้นะครับลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญผิดพลาดนะครับเพียงแต่ว่าเล็กน้อยผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือส่งมาให้ผมดูด้วยนะครับส่งมา3เหรียญแต่ว่าผมซื้อ ตกลงซื้อขายกัน2เหรียญนะครับ2เหรียญ6บาท ซื้อในราคา800บาทนะครับแล้วก็ <coughs> ที่ผมรับซื้ออันนี้เหรียญของผมเองนะครับแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยคือผมซื้อนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ซื้อจริงนะครับใครที่มีก็ลองส่งรูปมาดูใครที่ยังไม่มีอยากให้ดูคลิปทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า แต่ละเพจแต่ละช่องรับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับแต่ละช่องจุดประสงค์ในการทำคลิปไม่เหมือนกันนะครับบางคนบางช่องทำคลิปเพื่อที่จะหลอกให้ดูก็มีนะครับบางคนบางช่อง ทำคลิปมาซื้อจริงก็มีนะครับต้องแยกแยะให้ออกว่าช่องไหนซื้อจริงช่องไหนหลอกนะครับแล้วก็เตือนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการทำใบรับประกันนะครับ ขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเพราะว่า เหรียญมันมีค่ามีราคาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเพจใหญ่ๆช่องที่เขารับซื้อจริงยังไงเขาก็ซื้อนะครับไม่ต้องเสียเงินทำใบรับประกันนะครับ กลุ่มคนกลุ่มเดียว ที่ให้ทำใบรับประกันนะครับก็คือพวกมิจฉาชีพนะครับหลอกให้ทำใบรับประกันหลอกให้โอนเงินนะครับโอนเงินเมื่อไหร่ก็สูญเปล่านะครับโดนหลอกเมื่อนั้น ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญที่มีราคานะครับขายได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปโอนเงินนะครับผมไปโอนเงินให้กับ FC ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขาย6บาทขายได้800บาทนะครับก็เสียงอาจจะเปลี่ยนสักหน่อยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็โดนเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ